สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่ 9 รู้จักยุคสุดท้าย EP ที่ 106 สงครามอาร์มาเกดดอน ให้เรามาอ่านวิวรณ์บทที่ 16 ข้อที่ 12 ถึงข้อที่ 16
ทูตสวรรค์องค์ที่6เทชามของตนลงไปที่แม่น้ำใหญ่ คือแม่น้ำยูเฟรติส ทำให้น้ำในแม่น้ำนั้นแห้ง เพื่อเตรียมทางไว้สำหรับบรรดากษัตริย์ที่มาจากทิศตะวันออก และข้าพเจ้าเห็นวิญญาณโสโครก3ดวง รูปร่างเหมือนอย่างกบ ออกจากปากพญานาค จากปากสัตว์ร้าย และจากปากผู้เผยพระวจนะเท็จ เพราะว่าวิญญาณเหล่านี้เป็นผีที่ทำหมายสำคัญ พวกมันออกไปหากษัตริย์ทั้งหลายทั่วโลก เพื่อรวบรวมกษัตริย์เหล่านั้นไปทำสงคราม ในวันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด นี่แน่ เรากำลังมาเหมือนอย่างขโมย คนที่ตื่นอยู่ และรักษาเสื้อผ้าของตนไว้ก็เป็นสุข เพราะว่าเขาไม่ต้องเดินเปลือยกาย ให้คนทั้งหลายเห็นสภาพอันน่าอับอาย และวิญญาณทั้งสามได้รวบรวมกษัตริย์ทั้งหลาย ไปยังสถานที่หนึ่ง ซึ่งเรียกตามภาษาฮิบรูว่า อารมาเกดโดน
พี่น้องครับ ในยุคสุดท้ายพระเยซูคริสต์ตรัสว่า จะมีสงคราม ระหว่าง ประเทศกับประเทศ และจะมีสงครามระหว่างประชาชนกับประชาชน ในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ เคยมีสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และตามมาด้วยสงครามโลกครั้งที่สามครั้งที่สอง แต่ตอนนี้ อาจจะเกิดสงคราม ครั้งที่สามครั้งที่สี่เราไม่รู้ แต่พี่น้องครับในพระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้เราว่า ในยุคสุดท้ายจะมีสงครามใหญ่ครั้งหนึ่ง ซึ่งบันทึกอยู่ใน วิวรณ์บทที่16ข้อที่12ถึงข้อที่16สงครามนี้เรียกว่าสงคราม อาร์มาเกดดอน หนึ่งเรามาไขควงว่า อาร์มาเกดดอนแปลว่าอะไร อาในที่นี้แปลว่าภูเขา มาเกดอน แปลว่า ฆ่าล้าง หรือว่าแข่งฆ่า ฉะนั้นรวมความหมายแล้วแปลว่าภูเขาแห่งการแข่งฆ่า หรือว่าภูเขาแห่งการฆ่าล้าง 2เรามาดูว่าที่ตั้งของสถานที่อามาเกดอน มาเกดอน ตั้งอยู่ที่เหนือของอิสราเอลเขตกาลิลี และอยู่ทางที่ตะวันตกเฉียงเหนือของภูเขา อิสราเอล27 ไมล์ ซึ่งเป็นที่ล่าอีกแห่งหนึ่ง เสคาริยาบทที่12ข้อที่11บอกว่าที่นั้นก็เป็นที่ล่า เหมาะที่จะทำสงคราม 3เราดูเบื้องหลังประวัติศาสตร์ของ ภูเขามาเกดอน 1มาเกดอน เป็นเมืองเก่าแก่ แห่งหนึ่ง และเขาในเวลานั้นเขาก็มีเจ้าเมืองของที่นั่น ถ้าเราดู โยชูวาบทที่12ข้อที่21ที่นั้นเป็นเมืองและมีเจ้าเมืองของเขา 2มาเกดอน เป็น สงครามรบโบราณแห่งหนึ่ง ถ้าเราดูในการบันทึกของพระคัมภีร์มีอยู่4ครั้ง ที่ได้บันทึกถึงสงครามที่เกิดขึ้นในสถานที่ มาเกดอน โยชูวาบทที่12ข้อที่21โยชูวาได้ทำสงครามและฆ่าเจ้าเมือง มาเกดอน ผู้วินิจฉัยบทที่5ข้อที่19ผู้วินิจฉัยเดโบรา ได้ทำสงครามกับเจ้าเมืองทั้งหลาย2พงกษัตริย์บทที่9ข้อที่27กษัตริย์ยูดาห์ อาหะเซีย ได้ทำสงครามกับกษัตริย์อิสราเอล กษัตริย์เยฮู ในที่นี้2พงกษัตริย์บทที่23ข้อที่29กษัตริย์ยูดาห์ เยซียาโยซียา ได้ทำสงครามกับ กษัตริย์ของ อียิปต์ เนโก และในที่นี้ กษัตริย์โยสิยาถูกฆ่า แต่ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงอีกที่หนึ่งคือ เสคาริยาบทที่12ข้อที่11ในที่นี้ถ้าเราดูบริบทตอนปูนและบทต่อไป เราได้เห็นว่าที่นี้เป็นคำพยากรณ์ที่พยากรณ์ว่าสักวันหนึ่ง จะมีสงครามใหญ่ ที่เยรูซาเล็ม และมาเกดอน หลังจากนั้นพระเยซูคริสต์จะเสด็จมา ในเสคาริยาบทที่14ข้อที่4ถึงข้อที่8พระองค์เสด็จมาในภูเขามะกอกเทศ และมาช่วยเหลือประชากรของพระองค์หลังจากนั้น พระยาเวห์ทรงเป็นกษัตริย์ ใน เสคาริยาบทที่14ข้อ9ถึงข้อ21ถ้าเราดูข้อพระคัมภีร์ตอนนี้มาเปรียบเทียบกับ หนังสือวิวรณ์ ต่อไป เราจะเห็นว่า ลักษณะบริบท เหมือนกัน จากที่นี้ให้เราได้เห็นว่า ในยุคสุดท้ายจะมีสงครามใหญ่ครั้งหนึ่ง เรียกว่าสงคราม อาร์มาเกดอน 4สงครามอาร์มาเกดอน เป็นสงคราม อย่างไร 1. ผู้บงการสงครามนี้คือ มาร พญามาร สัตว์ร้ายคือผู้ปฏิบัติของพระคริสต์ และผู้เผยพระวจนะเท็จ ในปากของเขา มีวิญญาณออกมาไปล่อลวงกษัตริย์ทั้งหลาย มาทำสงครามกับประชากรของพระองค์ วิวรณ์บทที่16ข้อที่13ถึง14และข้อที่16พี่น้องครับสงครามครั้งนี้ เป็นสงครามระหว่างฝ่ายวิญญาณกับฝ่ายวิญญาณ และเป็นสงครามระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ หรือจะพูดได้อีกด้านหนึ่งว่าเป็นสงคราม ระหว่างประชากรของพระเจ้ากับคนในโลกนี้ ฉะนั้นเราที่นี้เราได้เห็นว่าสงครามนี้ถูกบงการด้วย มารร้าย ที่จะทำสงครามกับประชากรของพระเจ้าที่จริงแล้วก็คือทำสงครามกับพระเจ้า 2. ผู้ร่วมสงครามนี้ มีประชากรที่มาจากที่ตะวันออก มีกษัตริย์ต่างๆที่มาจากที่ตะวันออก ในวิวรณ์บทที่16ข้อที่12ถ้าเราดูคำพยากรณ์ใน สดุดีบทที่83ข้อ5ถึงข้อ8ในที่นี้ได้พูดถึงว่ากษัตริย์แห่งตะวันออกกลางนั้น รวม กษัตริย์ตะวันออกนั้น เป็นหมายถึงกษัตริย์ตะวันออกกลางทั้งหลาย และในที่นี้มีอัสซีเรียร่วมอยู่ด้วย อัสซีเรียในสมัยก่อนคืออิหร่านในสมัยนี้ และ สดุดีบทที่83ข้อที่8ได้บอกว่า อิหร่านร่วมสงครามนี้ ถ้าเราดูในวิวรณ์บทที่16ข้อที่14ในเวลานั้น มี กษัตริย์ทั้งหลายในใต้ฟ้านี้ มาร่วมทำสงคราม ฉะนั้นนี่เป็นสงครามครั้งยิ่งใหญ่ ในประวัติศาสตร์มนุษยชาติไม่เคยยิ่งใหญ่อย่างนี้มาก่อน ในที่นี้ มีอิหร่าน ร่วมเป็นพันธมิตร ของตะวันออกกลาง และ บอกว่ากษัตริย์ทั่วใต้ฟ้านี้พี่น้องครับเราลองคิดดูนะครับใครเป็นพันธมิตรของอิหร่าน ฉะนั้นพี่น้องครับ เรารู้สึกว่า ยิ่งอยู่หลายๆอย่างยิ่งชัดเจนขึ้น ให้พี่น้องไปคิดเอาเองนะครับ 3จุดประสงค์ของสงครามนี้ ในสดุดีบทที่83ถ้าเราดูแล้วสงครามนี้ ใน83ข้อ3ถึงข้อ4เพื่อจะ กำจัดอิสราเอล ไม่ให้อิสราเอลเป็นประเทศต่อไป พี่น้องครับคำนี้ใครเคยพูดนะครับ อิหร่านพูดอยู่เสมอว่าจะลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลก จะฝังอิสราเอล ในทะเล 2เพื่อจะได้ที่อยู่อาศัยของ ชาวยิว ในสดุดีบทที่83ข้อที่12หมายความว่าสงครามนี้เป็นสงครามแย่งชิงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเยรูซาเล็ม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอิสลาม และเยรูซาเล็มก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิวและคริสเตียน ฉะนั้นพี่น้องครับสงครามนี้ แม้ว่าในอดีตเคยแย่งชิงพื้นที่ เกิดสงครามโคเสต แต่ในสุดท้ายจะมีสงครามที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น 4. บริวารขอบเขตของสงคราม 1. สงครามหลักอยู่ที่ เยรูซาเล็มและ อามาเกดอน นั่นคือสงครามหลัก อยู่ที่นั่น แต่ว่า สงครามนี้มันจะลามออกไปถึงทั่วโลก เพราะในวิวรณ์บทที่16ข้อที่14บอกว่าเขาได้ล่อลวงกษัตริย์ในใต้ฟ้านี้มาทำสงคราม ที่ อามาเกดอนนั้นไม่สามารถที่จะรองรับ คน ปิงหลังๆฉะนั้นสงครามหลักอยู่ที่เยรูซาเล็มและอามาเกดอน แต่ทั่วใต้ฟ้านี้ก็มีสงครามที่แบ่งผ้าแบ่งพวก 5. ผลสรุปของสงคราม 1. เมื่อเยรูซาเล็มและประชากรของพระองค์อยู่ใน วิกฤต และสถานการณ์ที่คับขัน ในเวลานั้นพระองค์จะเสด็จมา ในวิวรณ์บทที่16ข้อที่15และเสคาริยาบทที่13ข้อ4ถึงข้อ21พระองค์จะมาช่วยประชากรของพระองค์ 2. ถ้าเราดูในดาเนียล บทที่44ดาเนียลบทที่2ข้อที่44ถึงข้อที่45ในเวลานั้นราชอาณาจักรของพระองค์ จะมา ทำลายราชอาณาจักรในโลกนี้และอำนาจทั้งสิ้นจะถูกทำลาย และพระองค์จะตั้งอาณาจักรของพระองค์ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับสงครามอามาเกดอน เป็นสงคราม ฝ่ายวิญญาณ มายุ่งเกี่ยวกับสงครามของมวลมนุษยชาติ ซึ่งเป็นสงคราม ระหว่าง ประชาชาติกับประชากรของพระเจ้าเกิดขึ้นที่เยรูซาเล็มและ สงครามหลักอยู่ในเยรูซาเล็มและอามาเกดอนแต่ทั่วใต้ฟ้านี้ก็จะเกิดสงครามหมดเพราะเวลานั้น พันธมิตรทั้งสองฝ่ายจะทำสงครามอย่างยิ่งใหญ่ พี่น้องทั้งหลายครับไม่ว่าจะอย่างไรสิ่งเหล่านี้อยู่ในแผนการของพระเจ้า และพระเจ้าผู้มีสิทธิอำนาจสูงสุดเป็นผู้ครอบครองสิ่งเหล่านี้ในวิวรณ์บทที่16ข้อที่14นั้นบอกว่าจะให้เขามาทำสงครามในวังแห่ง องค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ยิ่งใหญ่ ในข้อที่15เป็นท่าทีที่เราควรจะมี ในที่นั้นบอกเราว่าให้เราตื่นตัว อยู่เสมอ และที่จะดูแลเสื้อผ้าของตนเองไม่ให้เปลือยกายหมายถึงต้องยึดมั่นใน พระคุณความรอด โดยชอบธรรมโดยความเชื่อ ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับให้เราเฝ้าระวัง ที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์และอธิษฐานและอีกด้านหนึ่งเราต้องยึดมั่นในความเชื่อของเราและยึดมั่นใน พระคุณแห่งความรอด ชอบธรรมโดยความเชื่อ ไม่ว่าจะอย่างไรผลสุดท้ายพระองค์จะเป็นผู้มีชัยชนะและพระองค์จะมีสิทธิอำนาจครอบครองเหนือทุกสิ่ง ขอพระเจ้าโปรดทรงปกป้องและอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับอาเมน